วันนี้ผมมากับ อีซูซุ ปี 2020 ราคานี้ใครมาก่อนได้ก่อนครับ All New Space Cab 1.9 นะครับเดิมเลยนะครับกระจังหน้าพวกนี้เลยเดิมหมดเลยนะครับพวกนี้แต่งแบบนี้ก็จบเลยทีเดียวนะครับไม่ต้องไปแต่งเพิ่มครับยังไม่ได้แกะเลยนะครับพลาสติกยังอยู่นะครับใครที่ชอบเสียงนะตัวนี้เนี่ย สุดเลย สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับณรงค์ที่บริษัท SOMYONG CARCENTER จังหวัดอุบลนะครับวันนี้เอา Isuzu D-Max All New Space Cab 1.9 นะครับตัวนี้ปี 2020 มาให้ลูกค้าได้ชมกันตัวนี้เดิมนะครับเนี่ยเดิมเลยนะครับกระจังหน้าพวกนี้เลยเดิมหมดเลยนะครับพวกนี้ นะครับสีเดิมโรงงานนะครับคันนี้ตาไฟยังใสกริบเลยเนี่ยตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวล้อนะครับล้อแม็กแต่งซิ่งแถมให้ไปเลยนะครับถ้าใครอยากได้แบบนี้แต่งแบบนี้ก็จบเลยทีเดียวนะครับไม่ต้องไปแต่งเพิ่มมาดูด้านข้างของตัวรถนะครับ มือจับเปิดประตูนะครับก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับสวยมากนะบอกได้เลยเนี่ย นะครับเบาะเป็นเบาะผ้านะครับเดี๋ยวค่อยจะพาชมภายในอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวพาชมรอบคันก่อนนะครับอันนี้ไฟท้ายเนี่ยกริบเลยนะครับเนี่ย ถ้าตอนกลางคืนนะเปิดไฟท้ายสวยมากนะรุ่นนี้นะครับสวยกริบเลยนะครับ เดี๋ยวพาชมนะครับตัวนี้ โอ้สวยมากนะครับน็อตไม่มีขยับสักตัวเลยเนี่ยนะครับแม็กเลเนอร์ยังกริบเลยนะครับไฟเบรกของเขาจะมีดวงที่3นะครับอยู่ที่หัวเก๋งนะครับโอ้สวยกริบเลยอ่ะเดี๋ยวผมพาไปชมภายในของตัวรถคันนี้สวยแค่ไหนไปชมกันครับมาเดี๋ยวผมพาชมภายในของตัวรถคันนี้นะครับสวยขนาดไหนนะครับเนี่ยนะครับเบาะจะได้เป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับตัวนี้นะครับก็ทำความสะอาดง่ายนะทุกวันนี้เขามีน้ำยาเช็ดให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวเบาะเนี่ยนะครับเป็นเบาะผ้านะครับคอนโซลหน้าของเขาจะเป็นสีดำโอ้คู่มืออยู่ครบเซตนะครับรถคันนี้บอกได้เลยว่าสวยอยู่นะสวยมากเลยนะครับที่ใส่แก้วครบตัวนี้นะครับใหม่ไม่ใหม่ต้องดูกันตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้แกะเลยนะครับยังไม่ได้แกะเลยนะครับพลาสติกยังอยู่ใครได้ไปคุ้มนะครับคันนี้นะครับระบบเกียร์ของเขาจะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ manual นะครับ6 speed นะครับแอร์ก็จะเป็นปรับเอานะครับเนี่ยนะครับแอร์ก็จะเป็นปรับเอานะครับ4 speed นะครับพวงมาลัยจะได้เป็น4ก้านนะครับ เนี่ยนะครับพวงมาลัย4ก้านโลโก้อีซูซุนะครับชัดเจนเลยนะครับเครื่องเสียงก็จะเป็นเปิด AM FM นะครับ CD ได้นะครับตัวนี้ นี่มีที่เสียบชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับ ครบเลยนะครับเดี๋ยวฟังเสียงกันสักนิดนึงนะครับ ปี 2020 ติดง่ายไหมนะครับ เครื่องเขาเป็นยังไงโอ้เครื่องนิ่มมาก คันนี้นะผมบอกไว้เลย ล้อแถมให้นะครับใครที่ชอบเสียงนะตัวนี้เนี่ย จัดให้เลยนะครับไม่ต้องไปแต่งเพิ่ม เนี่ย สุดเลยนะครับใครได้ไปถือว่าคุ้มมากเดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องสวยขนาดไหนไปชมกันครับ มาชมความเดิมของห้องเครื่องกันนะครับห้องเครื่องนี่เดิมเลยนะครับเนี่ยเครื่อง 1.9 นะ 1.9 DDI ถือว่าครบเลยนะตัวนี้มาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะครับเนี่ยคานหน้าคานเดิมนะครับไม่ล้มไม่เอียงนะครับเพจยังอยู่ในจุดเดิมฝากระโปรงนี่กริปเลยเดิมนะครับน็อตไม่ได้ขยับสักตัวนะครับคันนี้ ถ้าใครได้ไปถือว่าคุ้มปี 2020 ด้วยสำหรับ Isuzu เนี่ยดูแลง่ายนะครับ ดูน้ำมันเครื่องแค่นั้นนะครับจบเลยนะครับตัวนี้นะครับได้ปี 2020 ด้วยถ้าใครสนใจก็โทรได้เลยนะครับที่เบอร์ 098-469-699 นะครับ SOMYONG CARCENTER ยินดีให้บริการนะครับสำหรับคันนี้นะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับโทรเข้ามาได้เลยมีบริการรับทำสัญญานอกสถานที่ทั่วประเทศนะครับออกรถได้ทั่วไทยจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับผมนะครับณรงค์ที่บริษัท SOMYONG CARCENTER จังหวัดอุบลนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับจะเอาคันไหนมารีวิวให้กับลูกค้าได้รับชมกดติดตามให้หน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ